ชุมเพลิงศพของพ่อวิเชียร ธรรมตาล ได้กดสวิตช์ไฟเพื่อทำการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญครับ
Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ khandhapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho.
ครับ ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในงานฌาปนกิจศพของพ่อวิเชียร ธรรมตาลในวันนี้นะครับ หากมีสิ่งหนึ่งอันใดขาดตกบกพร่องไป ทางเจ้าภาพขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ขอทุกท่านได้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ โชคดีมีชัยเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับ